บริษัทคริปโตกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด จับมือร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด ลงนามความร่วมมือพันธมิตรทางธุรกิจ ผ่านการดำเนินงานโดยบริษัท เมอร์เคิล แคปิตอล จำกัด และบริษัท คริปโตมายด์ แอดไวเซอรี่ จำกัด เพื่อมุ่งผลักดันพัฒนาบริการสินทรัพย์ดิจิทัลให้ตอบโจทย์นักลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลในด้านต่างๆ และยังมุ่งส่งเสริมองค์ความรู้ เพื่อมีเป้าหมายหลักในการร่วมผลักดัน และพัฒนาบริการสินทรัพย์ดิจิทัลให้เติบโตและยั่งยืน โดยมีแผนที่จะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ที่ Facebook Cryptomind Group และ Facebook InnovestX
เอ่อการร่วมมือในครั้งนี้นะครับคือเริ่มเริ่มมาจากที่ว่าเราก็มีการคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วแหละว่าพอดีทาง InnovestX เขาก็พร้อมที่จะลุยตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเต็มตัวใช่ไหมครับโดยการประกาศทั้ง rebrand อะไรออกมานะครับส่วนฝั่งเราเนี่ยจริงๆก็อยู่ในวงการคริปโตมานานอยู่แล้วใช่ไหมครับเราทำสินทรัพย์ดิจิทัลมามีบริษัทที่ได้ license ใบอนุญาตเนี่ยครับสองบริษัทด้วยกันคือ Cryptomind Advisory ที่เป็นที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ Merkle Capital ที่เป็นผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลรายแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็เลยมองว่ามันจะมีจุดตรงกลางเนี่ยแหละที่เราสามารถทำร่วมกันได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ของสองบริษัทนี้กับ InnovestX ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าพัฒนา Product ร่วมกันแล้วก็ ทาง InnovestX เองเขาก็มีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราคอยดูเราเราคอยดูก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี ตัว Product ที่เราทำด้วยกันไปอยู่ในนั้นนะครับคือต้องบอกว่ากลายเป็นว่าคนที่ทำก็คือทำต่อครับเพราะว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราคือตัวจริงเราเราอยู่ยาวใช่ไหมครับเราไม่ได้แบบเข้ามาฉาบฉวยพยายามจะหาโอกาสจากนักลงทุนแบบนั้นใช่ไหมครับเรามองว่าเราโปร่งใสตั้งแต่วันแรกเราปลอดภัยตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็ให้ความรู้กับนักลงทุนตั้งแต่วันแรกไม่ได้พยายามจะแบบเออแบบเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะทุกคนก็น่าจะมีความสูญเสียกันแล้วก็รู้สึกไม่เชื่อในตลาดแต่สิ่งที่เราทำได้นะคือว่าเราไปต่อแล้วเราก็โชว์ว่าแบบสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่อง ที่ สามารถแก้ได้ด้วยการที่มีตัวจริงของวงการเนี่ยออกมาแล้วก็เป็นที่ที่คนสามารถเข้ามาลงทุนร่วมได้อย่างรู้สึกสบายใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันมีช่องทางการลงทุนเยอะมากใช่ไหมครับเพราะมันเป็น product ระดับโลกแต่ว่าในไทยเองเราก็ต้องรีบเร่งแล้วกันเร่งมือกับเนี่ย partner อย่างที่เราจับมือกับ InnovestX อะครับการการที่เราจับมือร่วมกันเนี่ยมันเป็นการว่าเฮ้ยเรามาร่วมกันทำให้คนไทยได้ลงทุนอย่างปลอดภัยกันเถอะนะครับประมาณนี้ครับครับหลักๆก็จะมีเรื่องการลงทุนละกันก็อย่าง Merkle Capital ก็เป็นผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลใช่ไหมครับซึ่ง Product ของเราก็มีการที่ทำคล้ายๆกับ basket ให้นักลงทุนสามารถลงทุนได้อย่างหลากหลายตามตาม sector ต่างๆ ที่อยู่ในโลกของ Digital Asset นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละที่ลงทุนมา เจ็ด ปีเนี่ยเออแบบสร้างผลิตภัณฑ์ตรงนี้มานะครับทีนี้ในฝั่งของ Cryptomind Advisory ก็จะมีตัวการให้ความรู้มี Research มีอะไรพวกนี้ครับซึ่งสอง Product นี้เราเชื่อว่าเราสามารถเป็น มานำสอง Product นี้มาผลิต Product ร่วมกับทาง InnovestX ได้ คือ Product ของเราก็ตอนนี้ ส่วนส่วนฝั่งของเราเนาะก็ Public อยู่แล้ว ก็คือว่าสามารถเข้าทาง merkle dot capital ได้เลยใช่ไหมครับเพื่อเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบในลักษณะ คล้ายกับกองทุน แต่ว่าเราเรียกกันว่าผู้จัดการเงินทุนเนาะส่วนทาง Cryptomind Advisory เราก็จะมี Research ที่ที่คนสามารถน่าจะสามารถเข้าเข้ามาดูได้ในเร็วๆนี้แล้วนะครับแล้วร่วมกับที่เราจะมี distribution channel เพิ่มจากการที่เรา partner กับทาง InnovestX แล้วก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันเนาะก็ก็เดี๋ยวจะมี Product ใหม่ๆโผล่ขึ้นมาเพื่อให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าแน่นอนว่าเราต้องยอมรับว่าฝั่งของเราเนี่ยเราเน้นคริปโตฐานลูกค้าของเราก็จะเป็นคริปโตซะส่วนใหญ่เราก็เข้าใจว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยไอ้ตรง trust ตรงเนี้ยมันต้องสร้างด้วยการที่ไปจับมือกับ partner ที่ที่เข้มแข็งใช่ไหมครับที่มีความเชื่อมั่นโดยเฉพาะธนาคารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าเป็น move ที่สำคัญของเราที่จะทำให้นำความรู้หรือว่าประสบการณ์ของทีมงานของเราเนี่ยไปสู่มวลชนให้ได้ครับเราเราหวังว่าจะมี partner เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าแม้ว่า license ของเราที่เราได้เนี่ยจะดูเหมือนว่าเราสามารถให้บริการคนทั่วไปได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราถนัดเนี่ยการคือการผลิต product แล้วกันคือการการสร้าง product ที่ดี แต่ว่าเราไม่ใช่คนที่ขาย ตรงๆก็คือไม่ใช่คนที่ขายเก่งแล้วกันถ้าเทียบกับคนที่เขามี network มี distribution channel อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรายินดีแล้วกันที่โอ้อยากจะ partner กับ ทุกเจ้าเลยแล้วกันที่อยากจะนำ product ของเราเนี่ยไปสู่ในมือประชาชนได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยของเราเนี่ยจะไม่เหมือนเหตุการณ์ที่แบบเคยเกิดขึ้นเนาะที่แบบเออทำให้คนสะเทือนใจเนี่ยคือเราทำอย่างถูกต้องตั้งแต่วันแรกเราโปร่งใสตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็ มีความมุ่งมั่นที่จะเนี่ยเราอยู่มาแล้วหกเจ็ดปีเราก็จะอยู่ไปอีกสิบปีครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าสำคัญเราอยู่ยาวคนที่ลงทุนกับเราเนี่ยเชื่อเชื่อมั่นได้ เราแค่ต้องการ partner ที่เข้มแข็งแล้วมีเป้าหมายเดียวกับเราเนี่ยครับเดินไปด้วยกันครับ สามารถ ติดตามได้ทั้งตามโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยครับทั้ง Twitter ทั้ง Facebook อะครับ Search Cryptomind Group ได้เลยครับแล้วก็จริงๆก็ ใน Founder เองก็จะมีเพจส่วนตัวกันอีกอย่างของผมก็มี Coinman ใช่ไหมครับมีคุณของคุณสันเจ มีคิม DeFi Daddy อย่างเงี้ยครับที่สามารถเข้าไปติดตามกันได้เหมือนกันครับ